โยก็สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเอง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ วันนี้เราก็จะมา ไม่ได้มา cast เกมหรือว่ามาอะไรนะครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับการ ทำลิงก์ YouTube นะครับ ว่าแบบว่าเราตอนแรกนะถ้าชื่อมันจะเป็นแบบ ตัวภาษาอักษรอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็จะมาทำให้มันเป็นชื่อ หรือว่าเป็นชื่อของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมาสอนอะไรเล็กๆน้อยๆกับการทำ YouTube นะครับ บางคนก็สงสัยว่าทำยังไง บางคนก็ทำไม่เป็นนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับ ก็ ปิดไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาดูก็ได้ครับ คนที่ยังไม่รู้ก็ดูไปนะครับเผื่อเป็นเส้นทางการวางแผนอะไรต่างๆ การสร้าง playlist อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมขอนำเสนอชื่อช่วงใหม่นะครับ เป็นช่วงใหม่ล่าสุดของผมเลยแล้วกัน ชื่อช่วงว่า สอนอย่างครูนะครับผมเป็นช่วงที่ผมจะนำเรื่องของสิ่งที่ผมรู้หรือว่าสิ่งที่ผมทำเป็นหรือว่าเคยทำหรือเป็นโปรแกรมอะไรต่างๆ ที่หลายๆคนอาจจะงงหลายๆคนอาจจะไม่เคยทำหลายๆคนอาจจะสงสัยหรืออะไรนู่นนี่นั่น หรืออะไรที่เป็นความรู้ได้กับทุกๆคนนะครับ ผมก็จะมาทำเดี๋ยวขอสักครู่นะครับผมนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะช่างมันปิดไปก่อน โอเคครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม ก็เปิดมานะครับในหน้าแรกของ YouTube นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้กันทุกคนนะครับผม ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะพี่ทำยังไงล่ะผมถึงจะแบบว่ามีหน้าแบบเป็น playlist ที่เอาไว้สำหรับดูวิดีโอรอบแรกของผมอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ลองสร้างได้เล่นดูนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่ตรงนี้นะครับเนี่ยย้ำว่าตรงนี้นะครับ รูปที่อยู่ตรงข้างๆชื่อจะมีทุกอย่างนะครับ จะมีรูปดินสอขึ้นนะครับผม เรามาตรงนี้แล้วก็เลือกที่แก้ไข การนำทางของช่องนะครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้แล้วทำไงต่อนะครับ ให้เราดูอันแรกนะครับ เรียกดู หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการเปิดมุมมองนั่นเองครับ ตอนแรกมันจะปิดใช้งานอยู่นะครับ ให้เรากดติ๊กไปทีหนึ่งปุ๊บ พอติ๊กถูกก็แสดงว่าสามารถเปิดใช้งานได้แล้ว ส่วนการสนทนาเนี่ยเราจะสามารถปิดก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้นะครับผม แต่ผมก็จะปิดการใช้งานไปก่อนนะครับ แล้วกดที่บันทึกนะครับผม พอเรากดที่บันทึกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเราสามารถใส่ตัวอย่างช่องไปได้นะครับ ถ้าเราอัพคลิปลงไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็คือการเพิ่มส่วนของ playlist นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าทำยังไงนะครับ ก็ให้เราเลือกที่เนื้อหานะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราจะเลือกที่ playlist ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราจะเลือก playlist เดียวเราก็เลือกที่ playlist เดียว แล้วก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ แต่แนะนำแนวนอนดีกว่านะครับ ส่วนพอเราเลือกมาตรงนี้มันก็จะให้เราค้นหา playlist นะครับ ว่าเรามีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถ เอามาใส่แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้ก็เป็นอันเสร็จนะครับโอเคแต่ในนี้มันไม่มีคลิปก็เลยไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้มากกว่านี้นะครับต่อมาก็คือการเนี่ยครับในลิงก์ Channel เราจะเป็นแบบนี้ครับตอนแรกเป็นภาษาแบบนี้แหละ แล้วเราก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับจะเห็นการตั้งค่า YouTube นะครับผมกดคลิกเข้ามาทีนึงแล้วเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับจะขึ้นว่า เป็นภาพรวมของข้อมูลบัญชีเราต่างๆนะครับให้เลือกที่ขั้นสูง พอเราเลือกที่ขั้นสูงนะครับผม คือสำหรับคนที่ แบบว่า สมัครใหม่หรือสมัครเก่าผมไม่แน่ใจว่ามีตรงนี้หรือเปล่านะครับก็คือการตั้งค่าช่องหรือระบบลิงก์นั่นเองนะครับจะมีการถูกเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าย้ำว่าเปลี่ยนแปลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวเท่านั้นคุณต้องตัดสินใจให้ดีพอเรากดเรียนรู้เพิ่มเติมเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกเรานู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ ต้อง อันนี้คือจะเป็นการกำหนดลิงก์เองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถใส่ลิงก์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน สักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง เอาละครับก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ไปลองดูนะครับก็คือ การตั้งค่าช่องตรงเนี้ย ก็คือเราจะต้องมีผู้ติดตามทั้งหมด500คนนะครับถึงจะสามารถที่จะ กดตรงนี้แล้วก็ใส่ตัว เขาเรียกตัวชื่อของเราลงไปนะครับแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนได้นั่นเองก็คือต้องมีซับผู้ติดตาม500คนขึ้นไปนะครับก็จะสามารถเข้ามาตรงนี้ได้สำหรับใครที่ยังแบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็ลองเข้าตามผมดูนะครับแล้วก็ลองเข้ามาที่ตั้งค่าช่องดูถ้าคุณมีผู้ติดตาม500คนแล้วอะไรเงี้ยก็ลองสามารถดูได้นะครับว่าตรงนี้มันกดได้หรือเปล่านะครับก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับว่าเราแบบว่าทำตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับโอเคงั้นเราก็กลับมาที่สตูดิโอผู้สร้างอีกครั้งนะครับผมจะเห็นว่า ระบบของมันเนี่ยจะเปลี่ยนไปก็ไม่ค่อยได้ มันเรียกว่าไงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ตามที่ผมบอกแหละเราสามารถจัดการอะไรทุกอย่างได้หมดนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไปแก้ไขลิงก์หรืออะไรอย่างนี้ก็กดที่อันบนได้นะครับอันนี้ก็คือการแก้ไขลิงก์นะครับว่าเราจะวางลิงก์นี้ไหมหรือว่าเราจะซ่อนอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถเพิ่มได้มีคำอธิบายของช่องมี อีเมลสำหรับสอบถามธุรกิจอันนี้ก็เป็นอีเมลที่เอาไว้ คุยเรื่อง ธุรกิจต่างๆนะครับ หรือว่ามีแบบ คนมานำเสนอหรืออะไรเงี้ยก็ให้เขาส่งไปในที่อีเมลนั้นครับ จะได้สะดวกเราด้วยอะไรอย่างนี้ ถ้าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ พอดีจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นสูตรเร่งรัดนะฮะสำหรับคนที่ถามกันมาเยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะลองทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Google มันเปลี่ยน เขาเรียกยังไง มันน่าจะเปลี่ยน นานหรือยังหรือไม่นานก็ไม่รู้นะครับไอ้เรื่องที่ว่าเราสามารถใส่ลิงก์ได้เลย เพราะตอนแรกมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ตัวเปลี่ยน Account เป็นลิงก์ของเราได้หรือเป็นชื่อของเราได้นะครับ แต่ตอนนี้มันน่าจะเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นต้องมีผู้ติดตาม 500 คนขึ้นไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำแบบนี้ก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะสามารถทำได้อย่างแน่นอนชัวร์นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็นช่วงสอนที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะดูละเอียดหรือไม่ละเอียดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปช่วงหน้านะครับ ว่าเราจะสอนเรื่องของอะไรบ้าง บางทีช่วงหน้าจะเป็นสอนเรื่องโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ไว้ติดตามกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่อยๆนะครับผมแน่นอน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย